เดี๋ยวก่อนที่จะไปสนทนากับท่านผู้ชมนะฮะเราจะสลับบรรยากาศ
อือฮึ
ไปดูนะฮะตลาดทองคำกันสักนิดหนึ่ง
ครับ
ถึงแนวโน้มการเคลื่อนตัวนะครับในช่วงหลังจากนี้แล้วก็กลยุทธ์สำหรับการเก็งกำไร ไปพูดคุยกับคุณวรุษรุ่งขำนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากบริษัท วาย แอล จี Bullion and Futures จำกัดนะครับสวัสดีครับคุณวรุษครับ
สวัสดีครับคุณบุรพาสวัสดีครับคุณสุภชัยครับ
สวัสดีครับคุณวรุษครับดูแล้วทองคำแหมความเคลื่อนไหวในช่วงที่ผ่านมาผันผวนเหลือเกินนะสัปดาห์ก่อนเนี่ยจะหลุด หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ อยู่แล้ว แต่วันนี้กลับมาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ นี่เรียกว่าเหวี่ยงกันถึงร้อยเหรียญเลยทีเดียวนะฮะตรงนี้สถานการณ์เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ต่อไปหรือเปล่าครับ
ทองคำเหวี่ยงตามกระแสการคาดการณ์ ของอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐนะครับณปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าพอมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีสัญญาณชะลอตัวลง ประกอบกับมีการประชุมฉุกเฉินของเฟดในวันจันทร์ที่ผ่านมาด้วยนะครับก็มีการตีความหรือมีการคาดการณ์ไปครับว่าแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของเฟดในอนาคตอาจจะมีสัญญาณของการปรับขึ้นดอกเบี้ยในทิศทางที่ชะลอตัวลงนะครับเห็นได้จากตัวโปรแกรม Fed Watch ทู ครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีการคาดการณ์ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยในระดับ เจ็ดสิบห้า basis point ทั้งพฤศจิกาแล้วก็ธันวานะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยตัว Fed Watch ทู สะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนคาดการณ์ครับว่าอาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ย เจ็ดสิบห้า basis point แล้วก็ ห้าสิบ basis point ในการประชุม สองครั้งที่เหลือของปีนี้นะครับ ทั้งนี้เนี่ยกระแสการคาดการณ์ดังกล่าวก็กดดันให้ bond yield หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปี ซึ่งเป็นตัวแทนของอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนชะลอตัวลงมานะครับ พอดอกเบี้ยเริ่มชะลอตัวหรือปรับฐานลงก็ดันให้ทองคำ rebound แล้วก็มีการฟื้นตัวขึ้นครับ นอกจากนี้กระแสการคาดการณ์ดังกล่าวนะครับยังไปส่งผลให้บรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆมีแนวโน้มที่จะขึ้นดอกเบี้ยในทิศทางที่ชะลอตัวลงตามเฟดด้วยนะครับเราเห็นธนาคารกลางออสเตรเลียขยับขึ้นดอกเบี้ยวันนี้เพียงแค่ ยี่สิบห้า basis point หลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยเคยส่งสัญญาณว่าจะขึ้นสูงถึง ห้าสิบ basis point นะครับ ประเด็นดังกล่าวก็เป็นสัญญาณตัวหนึ่งครับที่สะท้อนให้เห็นว่าไม่ใช่แค่นักลงทุนครับบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆก็มีการคาดการณ์ว่าเฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยในทิศทางที่ชะลอตัวลงตามไปด้วยก็เลยขึ้นดอกเบี้ยในโมเมนตัมหรือในทิศทางที่ชะลอตัวลงนะครับ ก็ทำให้ทองคำไต่ระดับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ประเด็นเกี่ยวกับการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐยังถือว่าเป็นปัจจัยที่ตลาดยังคงเฝ้าจับตาแล้วก็ติดตามนะครับ ต้องบอกว่าการประชุมฉุกเฉินเนี่ยไม่ได้มีการแถลงการ ออกมาส่งสัญญาณที่มีความชัดเจนมากนักนะครับแต่ว่านักลงทุนก็เลยไปดูว่าหลังจากการประชุมฉุกเฉินของเฟดแล้วเจ้าหน้าที่เฟดเนี่ยมีการออกมาแสดงท่าทีหรือมีมุมมองอย่างไรบ้างนะครับพบว่าเจ้าหน้าที่เฟดสาขาอย่างเช่นเฟดซานฟรานซิสโกคุณแมรี่ดาลี่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนความเห็นในการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดในอนาคตนะครับก็ยังบอกว่าเงินเฟ้อที่ยังคง สูงกว่าเป้าหมายที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ยังคงมีความจำเป็นที่จะต้องทำให้เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อแล้วก็คงอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงต่อไปจนเงินเฟ้อเนี่ยจะเข้าสู่ระดับเป้าหมายที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่เฟดท่านแรกๆที่ออกมายืนยันมุมมองต่อการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดในอนาคตในลักษณะเดิมนะครับล่าสุดก็มีหนึ่งในผู้ว่าการเฟดครับคุณฟิลิปเจฟเฟอร์สันอันนี้เป็นผู้ว่าการเฟดคนใหม่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งนะครับมีการออกมากล่าวถ้อยแถลงครั้งแรกต่อสาธารณะเลยครับบอกว่า เขามองว่า ราคาหรือเงินเฟ้อเนี่ย จะกลับมามีเสถียรภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อาจจะต้องกินระยะเวลาหรือใช้ระยะเวลาไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับแนวโน้มเศรษฐกิจที่เริ่มเข้าสู่ภาวะชะลอตัวหรือ drop ตัวลงก็อาจจะเป็นปัจจัยหรือเป็นผลต่อภาวะเงินเฟ้อ ส่วนหนึ่งที่เร่งตัวขึ้นแล้วก็เป็นผลจากการเร่งขึ้นของอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคุณฟิลิปเจฟเฟอร์สันก็ยังสนับสนุน ให้เฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อนะครับเพื่อต่อสู้กับเงินเฟ้อที่ยังคงอยู่ในระดับสูงมุมมองดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้นักลงทุนเริ่มหวั่นๆแล้วเหมือนกันว่า สุดท้ายแล้วการประชุมในเดือนพฤศจิกาแล้วก็เดือนธันวาเฟดจะเอายังไงกันแน่นะครับจะขึ้นดอกเบี้ยในระดับ เจ็ดสิบห้า basis point ต่อไปถึงสองครั้งหรือว่าจะขึ้น เจ็ดสิบห้า basis point ในเดือนพฤศจิกาแล้วก็ไปขึ้นสัก ห้าสิบ basis point ในเดือนธันวาคมซึ่งปัจจัยดังกล่าวเนี่ยอาจจะทำให้ทองคำที่ขยับหรือปรับตัวขึ้นมาแล้วในระดับหนึ่งมีแรงขายทำกำไรในช่วงสั้นสลับกลับลงมาได้ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตลาดก็เลยยังคงจับตาดู อีกปัจจัยตัวหนึ่งนะครับก็คือทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐว่าจะ มีความแข็งแกร่งมากพอที่จะให้เฟดสามารถขึ้นดอกเบี้ยได้ไหมซึ่งในสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนจาก เอ ดี พี ในคืนวันพุธแล้วก็ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรหรือว่าตัว non-farm ในวันศุกร์นะครับ ทิศทางข้อมูลดังกล่าวเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยชี้นำทองคำในอนาคตได้เหมือนกันครับ
ครับทิ้งท้ายนิดหนึ่งฮะคุณวรุษครับสั้นๆนิดหนึ่งว่ากรอบในแง่ของการเก็งกำไรทองคำในช่วงสักสัปดาห์นี้แล้วกันฮะกรอบมันจะอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
ครับ วาย แอล จี ให้แนวรับนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม เหรียญ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ถ้าทองยังทรงตัวหรือยืนอยู่เหนือระดับดังกล่าวได้ แนะนำเข้าซื้อครับ หากคิดเป็นเงินบาทก็ประมาณ สามหมื่นสามร้อย ถึง สามหมื่น บาทต่อบาททองคำนะครับ ถ้าไม่หลุดระดับดังกล่าวเนี่ยเรายังมองว่าเทรนในช่วงสั้นของทองยังคงเป็นบวกครับ แต่ว่าระยะสั้นเนี่ยแนวต้านให้จับตาใกล้ชิดเลย หนึ่งเจ็ดสามห้า เป็นระดับสูงสุดของเดือนกันยายนนะครับ หรือ สามหมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ ถ้าไม่ผ่านให้แบ่งขายออกไปก่อน เพื่อรอเข้าซื้อที่แนวรับที่ให้ไว้นะครับ แต่ว่าถ้าผ่านได้เนี่ยก็จะเห็นทองขึ้นไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ หรือ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทต่อบาททองคำ ทางนี้ทางนั้น หนึ่งเจ็ดสามห้า เรายังมองว่าเป็นต้านสำคัญครับ เอ่อถ้าไม่ผ่านอาจจะเห็นจังหวะที่ทองอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาให้เข้าซื้อที่แนวรับที่ให้ไว้ครับ
เอาละฮะคุณวรุษครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณวรุษครับ
ครับยินดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนะฮะ
ครับ คุณวรุษรุ่งขำนะครับจาก วาย แอล จี Bullion and Futures
อืมนะครับก็ดูแล้วตอนนี้ก็มีเรื่องของ ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับในช่วงที่ผ่านมาว่าเอ๊ะอาจจะชะลอหรือเปล่าสำหรับตัวของเฟดนะครับก็เลยทำให้ถูกเก็งกำไรในแง่ในแง่ของทองคำแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องรอดูนะครับว่าจะปรับกันยังไงนะฮะในเดือนพฤศจิกายนและก็เดือนธันวาคมนี้นั่นเองนะครับ
อืม